สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ARMCINEMA นะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง reaction ตัวอย่างหนังใหม่ที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ครับก็จะมา reaction ตัวอย่างใหม่กับ Disney Moana ทู Moana สอง มาแล้วครับกับหนังแอนิเมชันภาคต่อที่สร้างกระแสถล่มทลายแบบได้เสียงตอบรับอย่างดีมากๆเลยละครับผม ภาคแรกนี่โหถือว่าสุดๆเลยครับ มีหลากหลายครบรสมาก แอคชั่นผจญภัย ตลก มีเพลงให้ฟังนี่แบบโอ้โห สุดยอดจริงๆครับ แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะทำภาคต่อเลยนะครับผม โอ้โห พอรู้ว่า อ้าว จะมีภาคสองอ่ะ ก็รอดูกันว่าจะมีประเด็นอะไรใหม่ๆมาเล่านะครับผม และตอนนี้เขาก็ได้ปล่อยตัวอย่างแรกออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าทางฝั่งประเทศเนี่ยเขาใช้เป็น teaser trailer นะครับผม อ่ะ ก็ไปรอดูกันว่าภาคสองเขาจะเกริ่นถึงเรื่องราวในภาคต่อไปอย่างไรบ้าง และจะมีเพลงเพราะๆอะไรให้เราฟังเหมือนภาคแรกไหม และจะทำได้ดีเท่า Frozen สอง หรือเปล่า ก็ต้องมารอดูพร้อมๆกันเลยครับกับ Moana ทู โอ้ intro intro เกินเกินก่อนเกินก่อน <laughs> อืม โอ้ อืม
This is a call from the ancestors
บรรพบุรุษ
to sail to new skies and reconnect our people across the entire ocean.
โอ้โห อลังการเหมือนเดิมเลย โอ้โห
Moe?
Boat snack! Oh! Boat snack upgrade! Bacon and eggs? Why didn't you bring the pig last time?
อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับตัวอย่างแรก Moana ทู นะครับผมหรือ Moana ภาคสองนะครับก็เขาก็ได้มีการเกริ่นออกมาเรียบร้อยแล้วว่าเฮ้ยมันจะเป็นการผจญภัยครั้งใหม่แต่ก็ไม่แน่ไม่ชัวร์นะครับว่าจุดประสงค์การผจญภัยครั้งนี้เนี่ยมันจะไปที่ใดต่อไปนะครับผม เอาละครับภาคนี้เนี่ยมันจะเป็นการแค่เกริ่นเล็กๆน้อยๆว่าสิ่งที่เราจะต้องไปเจอในภาคสองนี้เนี่ยมันจะมาอย่างนู้นอย่างนี้นะแต่สิ่งที่ต้องขอชมเหมือนเดิมเลยคือภาคสองเนี่ยโหอลังการมากขึ้นงานภาพงานแสงสีต่างๆโอ้โห ดีเหมือนเดิมเลยนะครับผมและก็ยังมีมุกตลกมาแทรกให้ฮาเล็กๆน้อยๆเหมือนเดิมนะครับ และ การที่มีโมอาน่าภาคสองเนี่ยก็แสดงว่าต้องมีประเด็นอะไรใหม่ๆมาเล่าอีกแน่นอนถ้าไม่มีประเด็นอะไรใหม่ๆมาเล่าเลยก็ไม่เกิดภาคสองอย่างแน่นอนนะครับผมอันนี้คือการคาดเดานะครับผม เอาละครับไม่ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็ต้องรอติดตามให้ดีนะครับผมแต่ผมเชื่อเลยว่าภาคสองเนี่ย ถ้าทำให้ตัวบทเนี่ยมันมีความเข้มข้นมากขึ้นและทำให้เราแบบอุ้ยซื้อใจคนดูได้เนี่ย ยังไงคนดูก็พร้อมสนับสนุนภาคสองมากๆเลยล่ะครับส่วนเรื่องเพลงเนี่ยโอ้บอกเลยว่า ก็คาดหวังเช่นกันนะครับเพราะว่าภาคแรกเนี่ยก็ทำดันบาร์ไว้สูงมากเลยนะครับสำหรับโมอาน่าเนี่ยก็ต้องรอดูครับว่าภาคสองเนี่ยจะทำได้ดีเท่าภาคแรกไหมเพราะเรามีตัวอย่างให้เห็นกันอยู่แล้วอย่าง Frozen ภาคสองเนี่ยอ่าคนก็ยังแบบสนับสนุนติดตามแล้วก็คนเทใจกระแสวิจารณ์ยังดีเหมือนเดิมนะครับผม และก็หวังว่าจะมาในแนวเดียวกับ Frozen ภาคสองนะครับผมหวังว่าจะทำรายได้ถล่มทลายกลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่งสำหรับดิสนีย์นะครับเอาละครับเราติดตามกันได้เลยโอ้ หนทางอีกยาวไกลนะครับกว่าเราจะได้ดูกัน ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้อย่าลืมติดตามกันดีนะครับผม เปิดตัวอย่างได้น่าสนใจมากๆเลยนะครับเอาละครับจบไปแล้วครับสำหรับการ reaction ในครั้งนี้ถ้าหากใครครับชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
Moe?
Boat snack! Oh! Boat snack upgrade! Bacon and eggs? Why didn't you bring the pig last time?